มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บ มันมีน้ำคือบ่ค่อยหลาย ตำแล้วลวกข้าวปุ้นกินกับ เป็นตำซั่วพอดีนะคะ หอย หอยสวยมากเลยวันเนี้ย หอยแดงมาก มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็สิกินตำดูแน่เด้อพี่น้อง ถ้ากินหยังก็ตำ กวางตุ้ง กวางตุ้งดอก ตำใส่บักกอกนำ โอ้ย สุดยอดเลย มักหลาย บักกอก